ไหนนะพี่กดก็หาฉันไม่เจอ
เออกับตามบินใหม่ดิ
ดี
ตอมอใหม่ หาอยู่เนี่ย
แก๊งทศกัณฐ์ปะ อ๋อแล้ว มายิงผมนอกวงใหม่อ่ะ airdrop อ่ะ เออ ที่ผมบัฟอ่ะ ที่ลูกชิ้นโพสวิตบัฟอ่ะ
โอ้โหเทอร์โบแสนเจ็ดอะไอโฟน
อืม
อ่าเกาะเจ็ดแสน
ไอ
แม่ไอโฟน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตรงจุดอ่า
เออไอโฟน โอ้
จุด stadium อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ดิแต่เองยิงพวกผมนอกวงอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยมึงยิงกับมันตรงไหนเนี่ยกูจำไม่ได้อ่ะ
ไอ้ตรงโพเดียมอะไรนั่นปะวะใช่
เออลานประมูลรถอ่ะ ลานประมูลรถอ่ะที่เองยิงพวกข้าก่อนอ่ะ
บนเขานะพี่
ที่พวกข้า บนเขาอ่ะ เออ ไม่รู้ดิไม่รู้ว่าเองยิงใครอยู่อะแต่เองหันมายิงพวกข้าอะ
ไม่ไม่คืองี้คือพวกผมขับรถมาใช่ไหมอยู่ขอบวงยังไม่ได้เข้าไปวงเหลือประมาณ
วะ
ประมาณห้าสิบเมตรอะอะแล้วแล้วพวกคุณก็ยิงเข้ามาเลยโดนยางผม ประมาณสามสี่นัดแล้วแล้วผมก็ไปข้างหลังคุณแล้วผมก็ไปยิงหลังคุณคุณเห็นปะล่ะ นั่นแหละ ไม่ได้ยิงครับพวกผมเพิ่งมาครับเพิ่งขับขึ้นมาเลยครับ
ขี่รถ
แล้วคุณก็ยิงเปิดมาเลยครับทั้งที่อยู่นอกวง
ไอ้ไอ้นี่คือคนโดนเลยคนนี้เลย แล้วก็รถคันนี้ด้วยปะ
ไม่ไม่ผมขับซูเปอร์มันยิงโดนยางผมไม่รู้ใครยิงอ่ะสามคนบ้างหันปอกกระบอกปืนมาใส่มาเลยอ่ะ
เออ
ไม่ครับผมมาทั้งแก๊งแต่คุณยิงโดนผมไง โดนรถผม ผมก็เลยงงนะยิงทำไมเนี่ย
เอาเอางี้ดีกว่าตอนนี้แก๊งเองมีใครอยู่บ้างอยู่กันเยอะปะ อ๋อไม่มีได้ไงอะเมื่อกี้เห็นอยู่หน้า shelter เต็มเลย ฮะ
จีเหล็กมีเปล่า
โอนอยู่ไหมอ่ะ
อ๋อไม่รู้เลยผมก็จะเอาอ่ะเพราะว่าเองมันเองยิงน้องข้า นอกวงอ่ะ ไม่รู้
คุณยิงคุณยิงฝั่งซ้ายพวกผมพวกผมอยู่ฝั่งซ้ายของพวกคุณอะถ้าเกิดหันหน้าเข้าเออเข้า airdrop อะ
อ่ะพูดต่อ
ใช่
ลุงหลังครับ
ใช่ก็คือผมพวกผมงงไงว่ายิงผมทำไมไงผมก็เลย
ใช่ ยังอยู่นอกวงอยู่เลย
ใช่ผมก็เลยขับไปใกล้ๆแล้วก็ไปยิงพวกคุณไง งั้นก็งั้นงั้นงั้นอันนั้นอันนั้นมันไม่เกี่ยวกับผมครับมันไม่ใช่ปัญหาของผม
ชิดปะ ก็ได้เหรอ แต่ผมก็ไม่ยิงคุณก่อนนี่
ใช่ก็ยังยังอยู่รถอยู่เลย ยังไม่ทันยิงเลย
ใช่ เพิ่งขับขึ้นมาเอง
จริงๆจริงๆการที่จะปะทะกันอ่ะคุณควรยิงคนที่วิ่งมาก่อนนะไม่ใช่คนที่อยู่บนรถก่อนนะถูกปะ ในนี้มองในความเป็นจริงอ่ะสมมติว่าพวกผมอ่ะเห็นรถมาข้างหลังอ่ะผมยังไม่ยิงไล่นะผมจะยิงคนที่อยู่ on foot ก่อนอ่ะ เพราะตรงนั้นมันคือเหตุปะทะ อ๋อ แต่แต่อย่างน้อยโฟกัสก็คือต้องโฟกัสคนที่ on foot ก่อนอยู่ดีอ่ะในในความคิดผมว่าแต่
ไหนกัปตันอยู่ไหนไม่เห็นนะ จีใหม่ดิ
รอบอย่างวันตำรวจเนี่ย
เออผมไม่สนอ่ะช่างมัน เอาเป็นว่าตอนเนี้ยแก๊งคุณอ่ะมี tier สาม tier สองกี่คนอ่ะ ไม่น้อยดิก็นับดิมีกี่คน
ตรงนี้มีแค่หนึ่งหรือเปล่า
ฮะ ผมก็เห็นแก๊งคุณก็อยู่มานานเห็นอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์
เอ้าแล้วไปไหนอ่ะ
ผมเห็นคุณอยู่มานานผมก็เออเห็นแม่งมานานแล้วไอ้แก๊งเนี้ย
อยู่ไหนละ
ไม่
เอ่อ ผมโดนยิงก็เจ็บตัว
ไอ้เราก็บอก on foot ไงเราก็บอก on foot ยังอยู่บนรถเลยยิงทำไมอ่ะ
คุณโดนยิงคุณจะยอมเหรอ
ล้างหอยก่อนไม่มีเงินเลยปะ
ตอนนั้นตอนนั้นผมถามได้ดิตรงที่คุณโดนโถมอ่ะคุณมีกี่คนอ่ะ
โอ้ยเยอะ
โอ้เยอะกว่านั้นอีก ฮะ ไม่ไม่ไม่ของเองของเองของเอง
นอกวงไม่ใช่เหรอของเองอ่ะ
เองเองมีกี่คนอ่ะ ใช่เหรออยู่หกคนเองเหรอ
เออไม่
แล้ววันนี้เองเองได้กี่คนอ่ะ
ตอนนี้มันเหลือนิดเดียวเองมันเหลือสองคน
วันนี้เองเองทั้งหมดเองเองที่ลงลงลง airdrop เองลงกี่คนวันเนี้ย สิบกว่า ไม่อยู่น้อยจังไง ดูผมดู เอาผมดูไกลนี่เยอะมากเลยนะ อีกฝั่งทางหนึ่งแล้วมาช่วยปะสุดท้ายมาช่วยปะ อ๋อ
เออ
จะกระจาย
โอเค ผมขอถามหน่อยได้ปะ ไอ้รถรถคันสีแดงอ่ะ ใครอ่ะ น่าไม่ อาร์ สามสองก็อะไรทุกอย่างเนี่ย
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สีแดงไม่ใช่เหรอ
เอางี้เอางี้เอางี้คือการกระทำเองอ่ะฟังกูนะการกระทำของแก๊งพวกมึงอ่ะมัน มันบ่งบอกอ่ะว่าจะเอานอกรอบเอางี้ดีกว่า น้องกูขับออกมามึงก็ตามไปยิง
เพื่อนมันเพื่อนมันนั่นอ่ะ
คิดว่าเป็นไอเอ็มนายก็ยิงเล่นไอเอ็มใช่ไหม
แม่แล้วที่ขี่ตามมาบัมรถผมอ่ะ
เอาช่างมันปล่อยมันคุยไป
อ๋อแล้วพี่ก๊อตหาย
ครับ ไม่ไม่ไม่ผมเข้าใจแล้วแต่ว่ามันไม่สามารถเอามาต่อ story ได้ครับไปบอกเขาเลย อีกาใช่ปะ อ๋อ อยู่ตรงไหนอะ จะไปหาตอนเนี้ย
อ้าว
เรื่อง AirDrop วันนี้ไม่สามารถเอามาต่อ story ได้นะครับ ตามนั้นแหละ โอเคนะ ผมฟังมานานแล้วแหละ
ความฝันกู
อืม ตามนั้นแหละครับ
โอ้ no
จบเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับ story ในเมืองคือเอาง่ายๆมันมีการชุบจากแอดมินอะมันไม่ได้ชุบจากหมออะเพราะใจผมใช่ป่ะนั่นแหละมันก็เลยเอามาต่อ story ไม่ได้ก็คือเล่นกันสนุกสนุกๆนะตามนั้นแหละครับแต่คุณจะซื้อเรื่องเขาด้วยการบิดซื้อของบิดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณอะพอใจใช่ป่ะ
เอาได้พี่
แล้วคุณต้องไปบิด คุณต้องสร้างเรื่องกันเองอะไม่ใช่ว่าเอา story เนี้ยคุณไปบิดของอะไรเงี้ยได้เว้ย
ทศกัณฐ์ได้ข่าวว่าติดตังแปดแสนใช่ไหมไอ้รถกอกอ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็จบไปแล้วกัน
พี่ก๊อตครับ
อืมครับ
พี่ก๊อตอยู่ไหน
ว่าไง
งั้นก็จบไปแล้วกัน
อันนี้กี่บาทวะพี่เด้ง
ว่าไงว่าไงหน้าเหมือนพอเซเวเกอร์นี่ไงเอ้ย
พี่ก๊อตครับ
พี่หวัง
ว่าไง
รถผมชนกระบวยทีเดียวพังเลย
โอ้โหแตกอีก
อ่ะก็ก็
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่แปลกไง
ไม่ไม่ไม่พี่ขับร้อยเดียวอ่ะชนกระบวยพังเลย
พรุ่งนี้
ให้เราไปฟังมันเราเหมือนเดิมก็ได้ไอ้เหี้ยแต่ให้พวกมึงเล่นมัน
เขาบอกใช่ใช่พี่ก๊อตลองเลย
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เขาบอกว่าเขาลืมใส่กอดแต่ผมติดต่อพี่เสงไม่ได้จะไปทำ
อ๋ออ๋องั้นงั้นก็เดี๋ยวให้มันใส่ก่อนให้
ใช่ใช่เขาบอกเขาลืมใส่
ครับรอก่อนแค่นั้นแหละ
อยากทำงาน
ครับ ครับว่าไง
เองเองชื่ออะไรนะ
อ้าวคุณจะซื้อเรื่องกันไหมอะคุณก็คุยกันดิงั้นนะผมไม่รู้แต่ความหมายคือเอาง่ายๆเว้ยเรื่องวันนี้มันมันไม่สามารถมาต่อได้
มามาผมก็ไม่รู้ว่ามันตอบไม่ได้ ก็เห็นเขายิงนอกวง
อ่าเป็นว่าก็จบจบครับวันนี้ไม่มีอะไรคุณจะไปทำซื้อเรื่องอะไรกันไงใหม่ก็แล้วแต่ได้หมดแต่ว่ามาเอาอย่างนี้ไม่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 ได้ไม่ได้ตามนั้นถามงอกก็ได้นะครับงอก
รถมันขับไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมไม่ซีอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่ไม่จบ
คือพวกผมมายืนฟังกันนานแล้วแหละไม่ใช่เลยหรอก ยืนไหนจะไปส่งคนอื่นนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ได้แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่จบอ่ะก็คือ
มาตรงคลองน้ำอะนะ
อ้าว
ตรงล้างหอยอ่ะมันจะมีคลองน้ำ
กุมารพูดเนี่ยครับ
อ่าแล้วกูเป็นจ็อบตำรวจ
งั้นกูสิบสองหนึ่งเลยไหมกูว่าเนี่ยสิบห้าหนึ่งเอาปะ
เอาดิ
เอาแม่งคนเดียวเลยนี่
ท่อมมึงแทงก่อนเลยดิ
พี่งอกอ่ะ
อีบอท
แพ้มานานแล้วไอ้ตั้งแต่
ตามนั้นแหละครับ ตามที่พี่ก๊อตแจ้งเลย
ตามนั้นแหละครับ
ใช่ครับ
รับมารับทราบตามนั้นแหละอืม
นี่น้ำแดงขึ้นหัวแล้วครับ หัวเลยเหมาะเอ้ยหัวเลย
คืออยากเป็นหัวแดงอะครับ บอกเลย
โอเคอย่าปากแดงนะครับ
ก็คือยิงไปหลายศพอยู่อะตอน airdrop
ปาก
แรกๆอะ
ครับอ๋อผมไม่ได้เข้าครับโทษทีนะ
อ๋อไม่ให้เข้าเหรออ๋อ
เออใช่ครับ
เนี่ยเหมือนคนขี้โม้ไปเลยเนาะ
อืมไม่ได้เข้าครับ ผมว่ารุ่นจีเล็กครับ เข้าไปแล้วตากระตุกไม่เข้าดีกว่า
คือทำไมลูกพี่แบบ ชอบโดนลูกน้องกระทืบอะนะ
อย่า
อ้าววิ่งหนีอ้าว
เขาเบ้าใส่โทษทีนะอืม
อ้าวขอโทษที ทำไมลูกพี่เองไม่ค่อยน่านับถือเลยว่ะ
จริงครับ
นี่ไงตายไปดิตายไปดิตายไปดิ
ตายตาย
เรือ
แป๊บนึงกูอยู่นิ่งไม่ได้กูต้องเดินกูต้องเดินเดี๋ยวกูโดนสวิตช์เบรดเดี๋ยวกูโดนสวิตช์เบรดเดี๋ยวกูโดนสวิตช์เบรด
เลือดหยดติ้งติ้งติ้งเลยอ่ะ
ก็เปิดแล้วนะครับ ก็รออยู่นะคุณพี่ถั่วงอก
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับมาครับ
เฮ้ยกูถ่ายก่อนน้ำแดงหกแป๊บนึง
เฮ้ยเราบินเลยเราบินเลยเราดิสเลยเราดิส
คืออะไรอ่ะ
หยอกหยอกหยอกเฮ้ยไอ้ที่
โดนกันหมดแก๊ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
แล้วทำไมพี่กดเงียบไปวะ
แล้วพี่งอกไปแล้วนะ
ทีนี้ไปทำงานข่าวไหมล่างอ่ะอยู่ล่าง
คุยคุยกับพี่ก๊อตเหรอ
ตรงท่อน้ำอ่ะ
ตรงเขื่อนข้างล่างเขื่อน
อยู่ในอยู่ในอยู่ใน
อะไรวะพี่
ต้องแล้วได้แล้ว
ไปแทงกันเนี่ย
เดี๋ยวนี้จะไปทำงานข่าวพี่ไหม